ด้วยความที่มันพบป่ามันก็จะมีแบบสิ่งมีชีวิตเนาะมีธรรมชาติมีระบบนิเวศมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ชอบที่จะไปดูแบบ
อืม อืม
การใช้ชีวิตของแบบน้องๆที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ยไม่ใช่น้องไม่คนนะ
น้องน้องสัตว์
<laughs> น้องๆสัตว์อะไรเงี้ยหรือว่าแบบเอ้ยแล้วตรงนี้ป่ามันเป็นป่าชนิดไหนมันมันยังไงเราก็ชอบดูธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบชอบชอบไปอะไรเงี้ยโอเคแล้วพอเราได้ไปเห็นของจริงปุ๊บอะมันก็เหมือนแบบ
อ่า อ่า อืม
remind ว่าแบบเฮ้ยเราเคยดูในตอนที่แบบตอนเด็กๆก็แบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
อ๋อ
fulfill จิตใจประมาณนึงก็ heal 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 เราด้วยแล้วเอออะไรเงี้ยเราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่เราจะไปเป็นยังไงแล้วก็เตรียมพร้อมว่าแบบโอเคตรงนี้มันร้อนนะอ่ะโอเคต้องเตรียมพัดลมไป
อืมมัน อืม อ่า
<laughs> หรือ
เออเออ
หรือตรงนี้มันเอาเราก็เตรียมกระติกน้ำแข็งเตรียมน้ำเตรียมอะไรแบบให้มันเราก็ต้องแบบเหมือนกับ plan นิดนึงว่าแบบเราจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยที่นั่นเป็นยังไงอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายด้วยอะไรเงี้ยเออผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ลำบากเอางี้ดีกว่าก็นอนเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่า
<laughs> ก็นอนเต็นท์นอนอะไรห้องน้ำก็ใช้ของอุทยานก็แบบอาบน้ำนู่นนี่บางทีก็กลางแจ้งก็มีแต่ว่า
เออ <laughs> คือได้ทุกที่เหรอ
เหมือนเหมือนเราอยากออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นเหมือนแต่ก่อนเราก็อยู่แต่ในกรุงเทพแบบทำงานเราก็ลืมเรื่องแบบเออสิ่งที่เราชอบไปอะไรเงี้ยเออพอไปได้ไปเจอสิ่งที่เราชอบมันก็เออมันก็เหมือนการใช้ชีวิตไปด้วยเหมือนก็
อืม
work life balance ไปด้วยแต่ก่อนมันจะมี
อืม
work อย่างเดียวอะ <laughs> อะไรเงี้ย
อ่าไม่ได้ balance ชีวิตเลย
ไม่ใช่ใช่จริงๆผมไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นเอางี้เทียบกับเวลาทั้งในชีวิตอะนะแต่ว่าทุกคนน่าจะเห็นแค่แบบว่าเออเห็นชอบเห็นรูปในป่าชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนเป็นเหมือนก็เหมือนคนก็เริ่มเริ่มแบบมาชอบมาเข้ามาทักแล้วแบบว่า
อ่า ในใน part นั้นอ่า อ่า
อ้าวออกจากป่าแล้วเหรอออกจากป่าแล้วเหรอ
<laughs> โดนทักเยอะไหม
เออผมบอกพี่พี่ผมโอ้ยทุกคนทุกคนที่เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผมบอกพี่ผมไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าเออรูปมันเยอะแค่นั้นเองรูปในเมืองไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเงี้ยเออ
อืม วันนี้เราจะเจอตัวคุณหมอเน๋งได้ในงานป่าและสัตว์เลี้ยงเท่านั้นวันนี้มาร่วมงานเป็นค่ายเยาวชน
ใช่ <laughs> วัน วันนี้ก็มาเป็นครั้งที่สามแล้วคนหนึ่งก็มาร่วมกับ Power Green Camp เนาะก็เป็นค่ายเยาวชนของบ้านปูร่วมกับมหิดลนี่แหละก็
อืม
ก็ปีนี้ก็ค่อนข้างอบอุ่น
อ่า
มากๆไปทางร้อน <laughs> ใช่
พูดไปทั้งร้อนทั้งนี่เลย
ใช่ใช่เพราะว่าปีปีนี้มันร้อนมากไม่รู้ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแล้วก็
อืมอืม เราเออเราไปค่ายที่เกี่ยวกับป่าอะไรแบบนี้มาเยอะแล้วเราถ้าอะไรที่เป็นจุดสนใจให้เราไปคะ
ครับ จริงจริงๆก็สำหรับธรรมชาติมันก็ด้วยความที่มันพบป่ามันก็จะมีแบบสิ่งมีชีวิตเนาะมีธรรมชาติมีระบบนิเวศมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออเราก็ชอบที่จะไปดูแบบ
อืม อืม
การใช้ชีวิตของแบบน้องๆที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ยไม่ใช่น้องไม่คนนะ
น้องน้องสัตว์
<laughs> น้องๆสัตว์อะไรเงี้ยหรือว่าแบบเอ้ยแล้วตรงนี้ป่ามันเป็นป่าชนิดไหนมันมันยังไงเราก็ชอบดูธรรมชาติอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบชอบชอบไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่า อืม อืมเราเราศึกษาลึกไหมคะหรือว่าแค่อยากจะออกไปดูเฉยๆอยากไปเรียนรู้
ไม่เหมือนพอเหมือนพอไปตรงไปตรงนั้นอ่ะมันก็จะได้รู้สึกว่ามันจะมันจะเราก็จะแบบเฮ้ยอันนี้มันเฮ้ยเรายังไม่รู้อ่ะแล้วก็เอามาศึกษาเพิ่มเติมเหมือนไปดูของจริงแล้วก็แบบโอเคมันมันเอ้ยมันเป็นยังไงนะเราอยากรู้แบบว่าเอ้ย
อืม อืม
แบบอย่างเช่นเออสัตว์ชนิดนี้มันจะชอบแบบ นอนตรงนี้มันชอบทำรังตรงนี้อะไรเงี้ยอ่ะก็จะชอบชอบอยากรู้อะไรเงี้ย
อ่า มันมันก็เกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนด้วย
ใช่ส่วนหนึ่งแล้วก็แบบชอบส่วนตัวด้วยตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยเด็กๆก็ชอบดูสารคดีชอบดูนู่นดูนี่อะไรเงี้ย
อ่า อืม อืม
เราก็เลยแบบโอเคแล้วพอเราได้ไปเห็นของจริงปุ๊บอะมันก็เหมือนแบบ remind ว่าแบบเฮ้ยเราเคยดูในตอนที่แบบตอนเด็กๆก็แบบเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เลยแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบ
อ๋อ
fulfill จิตใจประมาณหนึ่งก็ฮิวฮิวฮิวเราด้วยแล้วก็เอออะไรเงี้ยใช่ครับ
อืมมัน มันเรียกว่าเป็นการสานฝันตอนเด็กได้ไหมหมอเน๋งมันแบบเอ้ยตอนเด็กเราเคยฝัน
หมายถึงที่ที่ไปเที่ยวที่ไปเที่ยวป่าอะไรเงี้ยเหรอ
อ่าอ่า
ก็ใช่ก็ก็ด้วยนะคือคือผมอ่ะไม่ได้มันไม่ได้แบบตั้งใจโดยที่แบบว่าจะไปสานฝันตัวเองอ่ะแต่ว่าด้วยความชอบแบบชอบถ่ายรูปด้วยชอบดูสัตว์ด้วยอะไรเงี้ย ก็ไปดูเสร็จปุ๊บก็เออพอไปดูปุ๊บเออมันก็เลยนึกถึงเรื่องเก่าๆว่าแบบโอเคเราเคยดูพวก
อืม
ช่องสารคดีต่างๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมัน มันดีจังเลยธรรมชาติอะไรเงี้ยอืมมันก็เงียบๆมันก็
อืม
social detox ด้วยอะไรเงี้ย
อืมในไทยนี่เราเก็บครบมาทุกป่าหรือยัง
ยังยังยังโอ้โหป่าในไทยป่าเยอะมาก
<laughs> เออ เออส่วนใหญ่ไปไปป่าไหนที่รู้สึกว่าโหดจังเราเจออะไรแปลกๆเยอะ
เออครับ แปลกๆเยอะอะผมว่ามันก็มีทุกคือทุกๆอันก็จะมีของมันเองอะแล้วก็แบบมันก็มันก็เยอะแต่ผมว่า
อืม
ถ้าโหดๆเลยอะก็ ก็ผมว่าห้วยขาแข้งนะห้วยขาแข้ง
อ่า
ห้วยขาแข้งร้อนไง
อ่า
มันแบบมันเป็นป่าแบบเป็นป่าเต็งรังป่าอะไรเงี้ยมันก็จะดิบมันจะแห้งๆช่วงช่วงแบบหน้าร้อนมันก็แห้งๆนิดนึง
อ่า อ่า
แล้วก็แบบ ดูไม่ค่อยมีอะไรดูแบบไม่มีน้ำเลยอะไรเงี้ย
อ่า
เออมันก็จะมันก็จะร้อนมาก
อืมอ่าแล้วแล้วถ้าสมมติว่าเราต้องไปหลายๆที่ซึ่งมันจะแตกต่างกันอุณหภูมิแตกต่างกันความชื้นแตกต่างกันเราเตรียมตัวยังไงมันกับการไปเจออะไรแบบเนี้ย
ใช่ จริงๆมันก็ต้อง เราก็ต้องรู้ก่อนว่าที่เราจะไปเป็นยังไงแล้วก็เตรียมพร้อมว่าแบบโอเค
อืม
ตรงนี้มันร้อนนะอ่ะโอเคต้องเตรียมพัดลมไป
อ่า
<laughs> หรือ
เออเออ
หรือตรงนี้มันเอาเราก็เตรียมกระติกน้ำแข็งเตรียมน้ำเตรียมอะไรแบบให้มันเราก็ต้องแบบเหมือนกับ plan นิดนึงว่าแบบเราจะไปที่ไหนอะไรเงี้ยที่นั่นเป็นยังไง
อ่า
อะไรอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องเตรียมตัวเตรียมร่างกายด้วยอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม แสดงว่าเราก็ศึกษาพอสมควรถูกไหมคะก่อนจะเดินไปไหนสักที่หนึ่งก่อนจะไปเที่ยว
ใช่ ใช่ก็ก็อาจจะมีต้องถามแบบคนที่ไปบ่อยๆหรือว่าแบบถามหรือว่าแบบดูทางเน็ตดูทางอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบศึกษาก่อนว่าตรงนั้นเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆมันก็ถามว่าเราไปแบบลำบากมากขนาดนั้นไหมคือผมไม่รู้ว่ามันลำบากไหมนะ
อืม อืมอืม อืม
ผมว่ามันสำหรับผมผมโอเคที่แบบผมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ลำบากเอางี้ดีกว่าก็นอนเต็นท์นอนอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อ่า
<laughs> ก็นอนเต็นท์นอนอะไรห้องน้ำก็ใช้ของอุทยานก็แบบอาบน้ำนู่นนี่บางทีก็
เออ
กลางแจ้งก็มีแต่ว่า
<laughs> ได้ทุกที่เหรอ
ก็มันก็มันก็มีแค่นั้นนะให้เราให้เราให้เราใช้อะไรเงี้ยแต่เราก็โอเคที่แบบเหมือนแบบเราก็ไปอยู่กับธรรมชาติก็นอนกลางคืนก็เสียงลูกไม้ตกบ้าง
เออเออ ก็โอเค
เออก็เออมันก็มันไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยเออ
อ๋อ เออเออ
สัตว์ร้องบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย
อันนี้อันนี้คือเป็นความชอบของเราถูกไหมเป็นแบบ hobby ทำเวลาว่าง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ก็คือก่อนหน้าเนี้ยผมไม่ได้ค่อยได้ไปเพราะว่าเหมือนแบบเราทำงานเยอะแล้วเราก็แบบเพิ่ง
อืมอืม
เขาเรียกอะไรมันก็เรากอดแบบ วัยรุ่นสร้างตัวเนาะมันก็
<chuckles> ก็ต้องทำงานก่อนเนาะ
มันก็ต้องทำ
เออ
ทำงานทำงานทำงานแล้วเราก็เลยแบบโอเคลืมลืม hobby นี้ไปว่าแบบ
อืม ๆ
เออพอพอได้มีโอกาสไปก็แบบเออรู้สึกว่าเออมันเราเริ่มมีเวลาว่างบ้างอะอะไรเงี้ยก็แบบไปบ่อยอะไรเงี้ย
อื ม อา มันเป็นเพราะว่างานมันเยอะมากจนเรารู้สึกว่า เราต้องหาอะไร heal ตัวเองแล้วหรือเปล่า? อืม
อืมไม่ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเหมือนกับ เหมือนพอได้ไปได้แบบเราก็ มันก็เหมือนเหมือนเราอยากออกไปใช้ชีวิตมากขึ้นเหมือนแต่ก่อนเราก็อยู่แต่ในกรุงเทพแบบทำงานเราก็ลืมเรื่องแบบเออสิ่งที่เราชอบไปอะไรเงี้ยเออพอไปได้ไปเจอสิ่งที่เราชอบมันก็
อืม อืม
เออมันก็เหมือนการใช้ชีวิตไปด้วยเหมือนก็ work life balance ไปด้วยแต่ก่อนมันจะมี
อืม
work อย่างเดียวอะ
อา ไม่ได้บาลันซ์ชีวิตเลยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเงี้ย ไม่ใช่ใช่
เออ
ใช่
หลายคนก็แซวว่า ก็ ก็ life work life balance จนเจอได้แค่ในป่าแล้วไงตอนเนี้ย
อ่าก็นั่นอะ balance มันแต่บะแต่มันมันแล้วแต่
<laughs> บาลันซ์
balance ว่าใคร
อืม
balance อยู่ไหนไงแต่ว่าผู้จัดการก็บอกว่าจริงๆผมไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นเอางี้เทียบกับเวลาทั้งในชีวิตอะนะแต่ว่า
อืม อา
ทุกคนน่าจะเห็นแค่แบบว่าเออเห็นชอบเห็นรูปในป่าชอบอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนเป็นเหมือนก็เหมือนคนก็เริ่มเริ่มแบบมาชอบมาเข้ามาทักแล้วแบบว่า
ในในพาร์ตนั้นอา อา
อ้าวออกจากป่าแล้วเหรอออกจากป่าแล้วเหรออะไรเงี้ย เออผมบอกพี่พี่ผมโอ้ยทุกคนทุกคนที่เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบผมก็บอกพี่ผมไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นแต่ว่าเออรูปมันเยอะแค่นั้นเองรูปในเมืองไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเงี้ยเออ
<laughs> โดนทักเยอะไหม? <chuckles> เออ อืม อา แต่ว่าเราก็ เรียกว่าใช้ความชอบไปส่วนเหมือนกัน เพราะว่าเราก็มี ซ มีซื้อกล้องซึ่งเป็นเลนส์ใหญ่มาก หลาย ๆ คนก็เห็นว่าแบบ เฮ้ยมันดูแบบ
ผมก็
ดู ดูมีราคา อะไรอย่างเงี้ย ดูแบบ อุ๊ย จริงจังจังเลยกับการเดินป่า
ไม่ก็ด้วยแบบพอทำหมายถึงว่าเราชอบถ่ายรูปอยู่แล้วกล้องเราก็เล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเออแล้วก็บางทีเลนส์ก็ยืมมั่งอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออมันทำแบบทำงานกับแบรนด์ด้วยก็ยืมแบรนด์บ้าง
อืม อือๆ อื
<laughs> อะไรบ้างแบบว่า
ม อ๋อแต่ว่าไม่ได้ลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ก็ไม่ไม่ถึงกับร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีมีมีบ้างครับมีบ้างมีบ้างก็ซื้อความสุขนิดนึง
อืม อา เราก็ต้องเอาเงินเก็บไปใช้เลยไหม?
ใช่ก็ ลูกค้าเข้าได้เพราะว่าตอนเนี้ยค่าอุปกรณ์แพงเหลือเกิน
<chuckles> เออ ๆ หลายคนมองว่า ค่าอุปกรณ์การเดินป่าสำหรับมือใหม่ที่จะเริ่มอะ มัน มัน มันแพงไง
มันก็เป็น hobby ที่ต้องใช้เงินนะแต่ว่าเราจะเดินแบบประหยัดก็ได้นึกออกไหมมันไม่จำเป็นต้องเดินแบบหมายถึงว่ามันต้องไม่ต้องแบบ
เออๆ
คือ en en entry มันก็
ต้องมีทุกอย่าง เออ
คือผมก็ไม่ได้มีทุกอย่างหมายถึงว่าผมอะลงทุนแค่กล้องแต่เต็นท์ผมก็ไปเช่าอุทยานเอาแบบมันให้
อา มันก็เช่าได้
ก็มีมันมีมันมันจะมีเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ผมว่าเอาชิวๆผมไม่เอาเต็นท์ไปเองหรอกเพราะว่าผมก็
เออๆ
เออขี้เกียจกางนิดหนึ่ง <laughs> แล้วก็แบบ
เออ
เหมือนเขาเรียกอะไรอุทยานเขาจะมีมีรายได้ด้วยชาวบ้านเขามีรายได้ก็ไปกินกินข้าวก็ไปกินของชาวบ้านเขาเอามาขายอะไรเงี้ยเออมันก็เป็นวิถีของของมันอะไรเงี้ย
อา อือ ๆ อืมนอกจากเดินป่าเป็นทางปกติแล้ว
เออ
เรายังเดิน Trail บ้างไหมคะ?
เดิน
อ๋อ
ก็บางทีมันบางทีสัตว์มันอยู่ไกลไงมันไม่ได้อยู่ตรงแบบบริเวณที่มันเป็น
อา อาไม่ได้อยู่ไกล ๆ ก็เข้าไปลึกใช่ไหม?
เออมันก็เข้าไปนิดนึงก็เดินก็ไปหมดอ่ะมี
เออ
ยกเว้นว่ามันแบบมันโหดจริงๆแบบเดินสองวันอะไรเงี้ยผมก็เออต้องคิดนิดนึงว่าแบบเออคุ้มไหมว่าที่จะไปอะไรเงี้ย
อา
เออ
อย่าง อย่างเขาไหนที่เราไปแล้วรู้สึกว่า โอ๊ย โหดมากอันนี้แหละ
โหดมากอะผม ผมอาจจะยังไม่เคยไปที่ผมคิดว่ามันโหดแบบโอ้โหจนแบบ จนแย่นึกออกไหมเออ
อ่า ก็ยังรับได้
ก็ยังยังก็ชิวยังชิวๆอยู่ก็เดินเหนื่อยแต่ก็ไม่ไม่ได้ถึงกับโหดแบบโอ้โหเป็นหน่วยฝึกหน่วยซีลอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
เอาแค่พอไหว
เออ ใช่ใช่ก็ก็ด้วยด้วยความที่เราก็แบบโอเคร่างกายเราก็ยังโอเคอยู่อะไรเงี้ยก็เดินได้ขึ้นเขาขึ้นดอยขึ้นอะไรเงี้ยก็เดินอยู่
เอออย่างปกติเราเดินกี่วันคะแบบ ไปจากจุดเริ่มต้นจนถึง
ก็ถ้าไกลไกลสุดที่เคยเดินก็ประมาณหกเจ็ดชั่วโมงอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็มีพักบ้างนะมันก็แบบเดินขึ้นไปดอย
ปลายปลายทาง
เนี่ยก็อะไรเงี้ยครับแต่ว่าถ้าส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่ถ้า ถ้าหมายที่มันเขามีมีน้องๆมีน้องสัตว์อยู่เนี่ยมันมันจะไม่ได้ไกลถึงขนาดแบบต้องเดินหกเจ็ดชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็จะแบบโอเคอย่างมากก็ประมาณสัก
อ่า อืม
สองชั่วโมงอะไรเงี้ยเออมากสุดเพราะว่าเออเพราะว่าเราเราไปเราก็ อาจจะไปกับแก๊งๆด้วยเขาอาจจะแบบว่าเออว่าไม่ว่าแล้วแบบบางทีหมายยากๆบางทีเจ้าหน้าที่เขาก็ไม่รู้ว่าเอ้ยถ้าเข้าไปลึกมันจะอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเขาก็จะหาอันที่แบบไม่ได้ไกลจาก
อ่าไม่ อืมอืม
ไม่ได้ไกลจากถนนหรือไม่ได้ไกลจาก
อ๋อ
ที่นั่นมากอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันด้วยความแบบมันเดินป่ามันก็เดี๋ยวหลงเนาะ
อืม
เพราะว่า
เออแสดงว่าทุกครั้งที่เราไปเดินอ่ะเราก็คือตั้งใจจะไปดูน้องๆสัตว์ป่าอย่างนี้เหรอ
<laughs> ใช่ ก็คือมุ่งไปเลยว่าแบบว่าอ่ะโอเค ก็จะมีสายรายงานมาว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเอ้ย
มีอะไรที่นี่
มาแล้วนะมาแล้วนะมาเริ่มเริ่มทำรังแล้วอะไรเงี้ยเอาไป
อ๋อ
ไปพี่ <laughs> แล้วก็ขับรถไปเลย
<laughs> เราไปเลย ไม่ต้องแสดงว่าเรามีสายรอบเลยอะดิเกี่ยวกับป่าเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่
ใช่ก็เริ่มเยอะก็เริ่มสะสมไปเรื่อยเพราะว่า พอเราไปแรกๆอ่ะมันเหมือนกับเราก็ อาจจะแบบว่า เอ้ยมีคนที่เขาแบบถ่ายมาเยอะมากอยู่แล้วแล้วก็แนะนำเราแบบว่าไปเจอลุงลุงอะไรก็สวัสดีครับอะไรเงี้ยก็แบบว่า <laughs> แบบขอความรู้หน่อยอะไรเงี้ยเขาเขาก็แบบสอนเขาก็แบบใจดีอะไรเงี้ยแบบว่าสอนว่าแบบเอออย่างงี้งี้นะมันแบบ
อ่าเออเออเออ อืม
เนี่ยเดี๋ยวช่วงเนี้ยมันจะผสมพันธุ์แล้วมันก็จะแบบทำเริ่มทำรังเริ่มวางไข่เริ่มอะไรเงี้ยเออ
อย่าง
เสือต้องไปดูต้องไปหาตรงไหนมันมีโอกาสเจออะไรเงี้ยแต่ผมก็ยังไม่เคยเจอนะ
อ่ะเราเรา
เออ
สัตว์หนึ่งอย่างที่เราคิดว่าเราชอบน้องที่สุดตั้งแต่ไปเจอมาละ
อืมคือตอนเนี้ยผมก็มันชอบหลายตัวมาก แต่ก็ก็ ล่าสุดก็ชอบนกเงือก
อ๋อนกเงือก
เออนกเงือกผมมันชอบมันถึงว่าวิถีชีวิตมันแบบ เออมันเด็ดอะวิถีชีวิต
คือเราเราไม่แค่ไปดูรูปเฉยๆเนาะเราไม่ได้แค่แบบเอ้ยเห็นแล้วแต่เราก็
เออ
นั่งดูว่าข้อมูล
นั่งดูเออนั่นน่ะ
อ๋อเอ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 อ
<laughs> หมายถึงว่า แบบเอ้ยมันเอามามันก็อ่ามันก็เหมือนในสารคดีที่เราดูนะมันแบบมันบินมาปุ๊บมันก็ไปกินลูกไซมาฮะ
อืม อืม
แล้วก็เก็บเก็บไว้อ่ะแล้วมาถึงหน้ารังตัวเมียปุ๊บมันก็กึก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 ลูกไซออกมาแล้วก็ป้อนเข้าไป
เออ
ป้อนเข้าไปเนี่ยเออตัวเมียก็ทำรังอยู่ข้างในแบบปิดปากรังแล้วก็ไม่ออกมาเลยอะไรเงี้ย
เราอยากลองทำสารคดีลง
เออ
แอปอื่นบ้างไหม แฟนๆได้ดูแบบสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
ก็ผมก็ผมตอนนี้ผมก็ทำใน YouTube อยู่แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้เชิงสารคดีจ๋าก็ก็เป็น
อ่า
feel แบบว่า
พาเดิน
adventure แบบแบบไปถ่ายรูปสัตว์
เออเออ
wildlife นิดนึงอะไรเงี้ยแต่ไม่ถึงขั้นสารคดีแต่ผมก็คิดว่ามัน
อยากลองไหม
การทำสารคดีเนี่ยมันยากมากคือมันต้องกราบคนทำสารคดีแบบดีๆอ่ะเขาไปหา insert พวกนี้มาจากไหนอ่ะผมแบบ
เออ
บางทีอ่ะนึกออกไหมและบางช็อตคือจังหวะเขาแบบผมว่าเขารอเป็นเดือนอ่ะแบบอย่างเช่นแบบอันนี้มาอยู่ดีเสือคาบตัวอะไรมาแล้วก็เดินไปเนี่ยมันไม่ได้เจอแบบมันไม่ได้อยู่แถวนี้แล้วเจออ่ะคือเขา
บางช็อตบางตอน อืม ก็ต้องรอ
ผมว่าเขาต้องเขาต้องไปรอแบบนานมากแล้วกว่าจะได้ฟุตแต่ละอันมาตัดรวมกันทำสารคดีมันยากมากนะแบบ
อืมอืม
แต่ว่าผมผมก็เลยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออผมผมให้ค่ากับการทำสารคดีมากๆแล้วแบบ
อืม
สมัยเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครดูสารคดีไงแล้วไง
เออ
มันก็เลยแบบโอเคอยากอยากให้แบบเออเอาแบบอยากให้ มีคนแบบสนับสนุนแบบคนที่ทำสารคดี
อืม
บ้างอะไรเงี้ยเราจะได้แบบเรียนรู้พวก wildlife อะไรเงี้ยเพราะว่าพอมันไม่ค่อยมีงบประมาณสนับสนุนมันก็สารคดีมันก็จะไม่ค่อยมีเพราะว่า <laughs> เหมือนกับมันมันก็มันทำยากอะทำยากใครอย่างสมมติเขาทำสารคดีเสือดาวอย่างเงี้ย
ยากอ่ะเออ
ผมไปแก่งกระจานมา แบบอืมเกือบปีแล้วผมไม่เจอเจอสักครั้งเลยอะ <laughs> นึกออกปะ
กว่าแล้วกว่าเราจะได้จากการเจอเสือดาวต้องไปกี่ปี
เออ ใช่เออต้องเก็บไปเรื่อยๆต้องไปตั้งกล้องบ้าอะไรไม่รู้แบบแคปเอออะไรเงี้ยมันก็ยากไงเออ
อืม อืมแสดงว่าเราก็ยังไม่ถึงขั้นไปทำสารคดีอะไร
โอ้ยโอ้ยไม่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 ผมว่าผมว่าผมว่าไม่ได้หมายถึงว่า โอ้ใช้ทีมงานเยอะใช้แบบนู่นนี่หมูมันเราเราแบบตัวคนเดียวอะไรเงี้ยผมก็ทำแบบเป็นโอเคผมก็ทำเป็นแบบเหมือนกับพาทุกคนไปดูสัตว์ด้วยกัน
อ่า
อะไรเงี้ยมากกว่าแล้วก็ insert คลิป footage ที่เราเห็นจริงๆมาให้ดูอะไรเงี้ย
อืม
แบบที่เห็นที่ทุกคนได้เห็นใน ใน ใน vlog เอ้ยใน YouTube ผมเนี่ยที่เป็นรายการที่แบบผมพาไปถ่ายรูปอะมันก็จะเป็นสิ่งที่ผมเห็นผ่านกล้องผมจริงๆผมก็อัดไว้อัดวิดีโอไว้อะไรเงี้ยเออมันก็ทุกคนก็จะได้เห็นไปพร้อมๆกันว่าแบบผมไปเจออะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอย่างนี้เรามีแผนแบบว่าอยากไปเดินป่าต่างประเทศบ้างไหม
ก็มีมีมีอยู่เต็มมีอยู่
อย่างอย่างถ้าเป็นนักเดินป่าส่วนใหญ่ที่แบบไปศึกษาสัตว์อย่างเงี้ยเขาแบบอยากจะลองไปประเทศ
ใช่เราก็จะมีตัวเป้าหมายของเราที่แบบว่าเออเราเอ้ยเราอยากเห็นตัวนี้ว่ะเออกล้ากล้ายังไม่อยากเห็นเธอจ้ะ
<laughs> ไม่ไงได้เห็นได้เห็นแล้วเห็นการเลย
<laughs> ก็ เออ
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 อ่ะ
อ่านแล้วก็ก็ก็เออรู้แล้ว
อ่ะไม่เป็นไร อ่าไม่เป็นไร
<laughs> เออผมก็เออผมก็มีมันมีตัวที่แบบอยากเจอกันอยู่ก็มีพวกผมจะชอบพวกสัตว์ล่าเนื้อแบบพวกเสือ
อืมอืม
พวกแบบเหยี่ยวพวกอินทรีพวกอะไรเงี้ยเออมันก็มันก็จะมีที่ของมัน
อืม แบบแอฟริกาเหรอ
แอฟริกาก็แอฟริกาไปมาแล้ว
อ่ะ
อ่าก็ไปแต่ว่าตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูก็ไปถ่ายรูปเสือมีสิงโตมีเสือโคเสือดาว
อืม
ชีต้าอะไรเงี้ยเออก็อยากไปอีกนะ
อ่าแพลนอ่าแพลนรอบนี้เราอยากไปไหน
เออแล้ว เผื่อเผื่อได้พาทุกคนผมเหรอตอนนี้ผมอะมีทริปที่ผม นัดกับเพื่อนไว้คนหนึ่งไว้เอ่อแล้วผมว่าจะไปหาเสือดาวหิมะ
สไดหิมะ
อ่า <laughs> ที่หิมาลัย
อ๋อเหรอ
<laughs> ที่มันอยู่บนเขาอะไรเงี้ยเออมันก็เจอยากเหมือนกัน
อ๋อแสดงว่าเราก็ต้องเดิน
ใช่
โอ
ผมว่า
้
รู้สึกว่าเออโอเคเนี่ยเดี๋ยวหามันต้องหาเป้าหมายไปเรื่อยๆว่าแบบว่า
อืมอืม
อันไหนที่แบบเฮ้ยมันไปถ่ายแล้วมันแบบ เราก็ชอบด้วยแล้วมันก็คุ้มด้วยอะไรเงี้ยเออใช่แล้วก็สวยด้วย
สวยด้วยอืมอันอันนี้เรา plan ไว้ไปช่วงไหน
ยังไม่รู้
ยังไม่รู้แต่ว่า plan ไว้
แผนไว้แผนไว้ว่าแบบโอเค
อืม
อาจจะทำให้ได้ภายใน อ่ะอาจจะไม่ ภายในแบบระยะเวลาอาจจะปีหน้าต้นช่วงต้นต้นปีอะไรเงี้ยเดี๋ยวดูแบบมันต้องดูช่วงฤดูด้วยว่าฤดูไหนมันเหมาะที่จะไปอะไรเงี้ยอ่า
อืมอืม
ถ้าไปผิดฤดูบางทีว่าแห้ว
อ่า
อ่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอย่างอ่ะกับพอออกจากป่าออกจากป่านิดนึงกลับมาในเรื่องงานวงการของเรา
อ่า
อ่ะช่วงนี้คุณหมอเน๋งอัปเดตผลงานหน่อย
ผลงานครับก็จะกำลังจะมีซีรีส์ on ก็ชื่อเรื่อง Good Doctor
อ่า
ก็ซึ่งถ่ายจบไปสักพักแล้ว
อ่าอ่า
แต่ว่าก็ยังไม่ถึงคิว on air
อ่า
ก็เลยแบบเขาจะมาจะ on ช่วงแบบกันยานี้ของของทั้ง True นะ
อืมอืม
ของ True ซี เจ ที่แบบอืมเป็นเป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
อืม
เหมือนกับบทประพันธ์จากเกาหลีแล้วก็เอามารีเมคใช่ใช่ครับ
อืมรีเมคอ่าอืมเรื่องนี้คุณเป็นอะไรยังไง
เรื่องนี้ก็เล่นเป็นเป็นหมอครับ
ก็เป็นหมอเหมือนกัน
ใช่ก็ <laughs> เรื่องนี้เล่นเป็นหมอแต่ว่าก็จะเป็นหมอคนแล้วก็อ่ะก็จะเป็นคุณหมอที่เป็นออทิสติก
อ๋อ
อ่าก็ก็คือเป็นเหมือนเหมือนของเกาหลีแหละ
อ๋อ
ก็ มันก็ยากเหมือนกันท้าทาย
อืม
<laughs> อ่า
ทีเนี้ยช่วงเนี้ยแบบแบบว่าพวกซีรีส์เกี่ยวกับหมออ่ะมันเยอะในประเทศไทยเนาะ
อ่า อ่า
หลายหลายบางที่มันก็โดนหมอจริงๆออกมา react บ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่วนตัวเราที่เป็นหมอแล้วเห็นแบบว่า
อ่า
อะไรแบบเนี้ยที่บางฉากอาจจะไม่ได้สมจริงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามการแพทย์อย่างเงี้ย ตัวเราที่เวลาดูมันจะมันจะรู้สึกแบบ
อืม คือ
ยังไงบ้าง
ด้วยความเป็นผมเป็นสัตวแพทย์เนาะค่ะผมก็อาจจะไม่ได้แบบสายตรงที่แบบว่าจะรู้แบบเอ้ย
อืม
อันนี้ผิดอันนั้นผิดอันนั้นไอ้เรื่องนั้นไม่ได้จับผิดแต่ว่า
อ่าอันนี้ผิดอะไรอ่ะ
แต่ว่าคือพอเราดูแล้วมันก็ คือถามว่า มันก็มีมันก็มีทั้งสองแง่มุมในความคิดผมนะคือมันมีหมอหลายแบบในชีวิตจริงอะ
อ่า
นึกออกไหม คือมันมีทั้งเพื่อนผมที่แบบอ่ะ เป็นหมอผ่าตัดผ่าตัดหมาอยู่แล้วก็เปิดเพลงฟังด้วย
อ่าชิลๆเออ
นึกออกไหม ถือก็แบบก็ก็นี่คือนี่คือ job อะ
อืม
นึกออกไหมเขาทำจนเป็นแบบ
มันชินแล้ว
ชินแล้วอะไรเงี้ยหรือว่าหมอที่แบบชิลๆปาร์ตี้ก็มี
อา อา เออ
คือคือหมอคือมนุษย์ไงนึกออกไหมมันก็ผมผมว่าผมว่าผมผมอาจจะไม่ได้ตำหนิผมผมอาจจะไม่ได้แบบดูเรื่องเทคนิคมากเพราะว่าด้วยความที่ผมเป็นหมอสัตวแพทย์ค่าต่างๆหรือแบบจอมอนิเตอร์จออะไรเงี้ยมันไม่เหมือนกัน
อา อืม
มันก็จะเป็นค่าของผมก็จะรู้ค่าของสัตว์ของหมาของแมวอะไรเงี้ยแต่ว่าของคนผมอาจจะไม่ได้รู้มากผมก็อาจจะดูแบบ
อา
อาจอาจจะที่ที่เขาแบบมีการแบบ react กันเรื่องแบบโอเคเรื่องแบบเออ character หมอหรือ character ของ คนเอ้ยทำไมมาไม่ควรทำแบบนี้นะไม่ควรพูดจาไม่ดีแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่งผมผมผมไม่ได้มองว่ามันมันผิดนะผมผมรู้สึกว่าหมอก็คือมนุษย์อะมันก็มนุษย์มันมีหลายแบบหมอที่ดีก็มีหมอที่ไม่ดีก็มีนึกออกไหม
อาไม่ควรทำอย่างงั้น ได้เลยแหละ อืม
เอออันเนี้ยอันนี้ผมผมผมรู้สึกว่าผมเป็นกลางๆว่าแบบอ่ะมันยังไงก็ได้แล้วแต่บทประพันธ์ที่เขาเซตมาอะไรเงี้ยแต่ในเรื่องเทคนิคมันก็ควรถูกต้องถ้าถามผม
อืม อืม
หมายถึงว่าเออมันมันจะได้แบบโอเคมันจะได้ไม่ เรียกว่าอะไรถ้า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 เรื่องเทคนิคมันมันถูกอ่ะคนทางบ้านเขาจะได้รู้ด้วยเขาอาจจะ
เออ
pick up ตรงเนี้ยเอาไปแบบ เอาไปใช้ในชีวิตเผื่อเขาแบบคนในครอบครัวเขาเกิดโรคแบบนั้นขึ้นมาแล้วแบบเขาเอ้ยมีความรู้ตรงนี้แล้วเขาไปศึกษาหาข้อมูลต่อว่าแบบไปไป
อืม
search เน็ตไป search อะไรเงี้ยหรือว่าไปคุยกับหมออีกคนนึงว่าแบบโอเคเนี่ยฉันดูมาจากหนังนะมี reference มาแล้วแบบหนังเขาแบบเฮ้ยเป็นอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงอะไรเงี้ยเออเขาคุณหมอเขาจะได้แบบ refer ถึงหนังเรื่องนั้นสมมติว่า
อา
ผมเป็นโรคหัวใจ แล้วผมไม่มีความรู้เลย แล้วคุณหมอก็อธิบายเป็นภาษาหมอเป็นอธิบายอธิบายโรคหัวใจงี้งี้งี้
อาๆ
คนไข้ไม่เข้าใจ
เออ
อ่ะผมก็สามารถทำได้ก็คือ เคยดูหนังเรื่องนี้ไหมเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้งี้งี้แล้วเขาคนไข้เราอาจจะเห็นภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยซึ่งถ้าตรงนี้มันถูกต้องอ่ะ
อาก็ต้องอย่างงี้อา อา
มันดีมากๆที่จะแบบว่าเอาไปใช้กับเหมือนกับคุณหมอก็จะไปสื่อสารต่อได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยเออคือผมก็อาจจะเคยแบบ
อืม
เคยประสบพบเจอมากับตอนตอนโควิดเนาะเรื่องวัคซีนอะไรเงี้ย
อา
คือตอนนั้นอ่ะโหคนไทยแบบมีความรู้เรื่องวัคซีนแบบเต็มเปี่ยมมาก
อืม
แล้วเวลาน้องหมาน้องแมวมาฉีดวัคซีนอ่ะผมอธิบายง่ายมากเลยเนี่ยครับอันเนี้ยครับ
อามันก็จะง่ายต่อการทำงาน
ผมผมแค่อ่าวัคซีนวัคซีนวัคซีน A นะครับวัคซีน A ก็ อ่าวัควัคซีนวัคซีนรวมของน้องหมายี่ห้อนี้ก็จะเหมือนวัคซีน
อืม
S
อา
อ่าวัคซีนรวมของน้องหมายี่ห้อนี้ก็จะเหมือนตัว ตัววัคซีน A
อา
อย่างเงี้ยเออผมพูดชื่อย่อเนาะ
อา <laughs> ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
วัคซีนวัคซีนตัวนี้ของน้องหมาอาจจะ
เออเหมือนกับอันนั้น
วิธีการทำงานก็จะใช้วัคซีน P ครับนี่อ่ะมันก็ง่ายไงเห็นไหม
เออ เออ
คนไข้เห็นภาพว่าแบบเออมันอันนี้เป็นอย่างนี้นะนี่เป็นอย่างนี้นะเออเหมือนแบบมันมันมันมีความเขาเรียกว่ามันมีความ
อืม
knowledge ที่ร่วมกันบางอย่าง
อืม
มันก็จะทำให้แบบอธิบายง่ายขึ้นคนไข้ก็จะไม่ต้องงงว่าคุณหมอพูดอะไรวะอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นแบบผมว่าสื่อมันมีความสำคัญมากที่แบบมันต้องควรจะต้องทำให้ถูกต้องแบบ
อา
แทบแทบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เอางี้เออเรื่องเรื่องคำพูดคำจาหรือว่าแบบหมายถึงว่าเรื่องคำพูด
อืม เวลาพูดกัน
แต่ละ หมอแต่ละมหาลัยอาจจะพูดไม่เหมือนกัน
เออๆ
แต่ขอให้แก่นของมันหรือแนวทางการรักษาหรือแบบอะไรเงี้ยให้มันถูกต้องตาม criteria ที่แบบ
อา
ที่ที่เป็นสากลอันเนี้ยเพราะผมผมผมว่าผม concern เรื่องนี้ที่สุด
อาโอเค
ครับ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ